<laughs> บรรยากาศดีแฮงอยู่ทุ่งมื้อนี้ มาลักผักพ่อใหญ่เตี้ย บ่แม่นลักผักซื่อๆมื้อนี้มาลักปลา <laughs> มากินปลาเด้อจ้ามื้อนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณใหญ่วันให้
อุ้ยเออปลาที่ดีไหน
ฮะ
สีแบบสวยเอาเอาเอาข่าวกล้องข่าวกล้องคืออะไรอ่ะ น้ำ น้ำอะไร <laughs> กินส้มตำไหมกินส้มตำกับเปรี้ยวไหม เอาว่าท่านเสียบสมองค่ะนี่
จืดนิดนึง
ตักไปเด็กก็กิน
อันน้ำจิ้มเอาไปพุ่นหรอบ่
ยืนเอา ด้วยนะ
เอาสั
นี่คือ
เหียสัตว์
มันสิเฮียมันสิเฮียซึบเอาอย่าอย่าอย่าสดหลายขนาดมันพาน้องเอาอันนี้ลงมันก็มันก็ล้นตัว
แซ่บบ่ล่ะแต่มัน เหมือนว่าสีคือสีเลย
เอาไปบ้งผุน
เออเอาไปค่ะ ยังมาเลี้ยวยังมาเลี้ยว เมฆอะไรไหม แน่ อะไรนี่กินอะไร ยังต้มปลา ต้มปลาตำบักหุ่งนี่ปลาเผาน้ำ เออไป แก้วไอ้ไอ้ว่างไว้แถวนั้น
แถว แถว
น้ำปลาเป็นไง
เด้อ อย่ามา
นี่อีกวง อีกวงอยู่ทางนี้ ทีมงาน มีอะไรบ้าง เผาปลาแล้วก็ก้อยปลาไส้หมดแดง เด็ดก้าต้มปลาตำบักหุ่ง
ขอท้าเว้ย
อืม อีหยังไม่นี่อีกแล้ว โอ้ มั่วทุกวงอีหลี
อันน่ะพ่อลุงแกอ่อนซ้อน ลุงมาหมื่น โอ้ย แม่กล้าไว้
แบบดก
อันอันแบบนั้นแบบแบบพันราชินีนั่นนั่นสิกินอันแบบกินน้วยมันอันอันนี้จิ้มอันนั้นเกลือล้นนั่น แม่
เมฆมาดูนี่ อยู่อยู่หลังบ้านเมฆอยู่วารินน่ะ มันลูกใหญ่เท่านี้ไหม ฮะ